ในเรื่องขององค์การทหารผ่านศึก องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะครับภารกิจหลักของเราจริงๆแล้วก็มีสองประการหลักๆก็คือในเรื่องของ การให้การสงเคราะห์กับทหารผ่านศึก และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการเชิดชูเกียรติครับ เรื่องของการเชิดชูเกียรติ ก็ในภาษาฝรั่งเขาบอกว่า lest we forget ก็คือทำยังไง จะไม่ให้สังคมลืมพวกท่าน ครับมันเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนนะครับไม่ใช่เฉพาะขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ที่จะต้องให้เห็นความสำคัญ ของนักรบทุกคนที่อุตส่าห์ เสียสละ แม้กระทั่งเลือดเนื้อ และก็ชีวิต ให้ได้ทุกอย่างเพื่อประเทศชาติ ทำยังไง สังคมจะจดจำในสิ่งที่พวกเราทุ่มเทเสียสละมาครับ ขอบคุณที่มาร่วมโครงการครับขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพครับขอบคุณ ครับ